วันนี้เราได้มีโอกาสกลับต่างจังหวัดอีกครั้งนะครับระหว่างการเดินทาง ก็จะเจอสิ่งที่แปลกหูแปลกตา เพราะเราได้ไม่ได้กลับมานานแล้ว และเส้นทางที่เรากำลังกลับไปนี้ก็จะผ่านเหมืองทองเหมืองทองอัครา
นี่คือ แหล่งทองคำอัครา นะครับไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพบที่ประเทศไทยเรา แล้วตรงนี้คือที่ตั้งของจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอวังโป่ง โซนนี้เป็นโซนที่เขาระเบิดถ้ำ ระเบิดถ้ำระเบิดทุกอย่างเพื่อเอาแร่ทองคำออกมาไม่ใช่อาหลองนะของอาหลองนี่จะระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ยมันเป็นหนังนะครับอันนี้เป็นระเบิดเอาทองจริงๆ แร่ทองคำจริงๆแหมลองดูครับบรรยากาศครับผม ผมอึ้งจริงครับผมว่ามันใหญ่โตจริงครับตรงนี้
ก็ยังว่าเนาะว่าพอได้ทำการระเบิดภูเขาแล้วว่าแร่ต่างๆเนี่ย มันก็ปนเปื้อนไปกับน้ำ ทำให้เมื่อฝนตกเนี่ยน้ำก็ไหลไปในแหล่ง ลำธารในพื้นที่ที่ชาวบ้านใช้สอยอยู่ก็เลย มีผลกระทบต่อสุขภาพ ดังนั้นแล้วก็เลยโดน ถูก หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบแล้วพบว่ามีสารปนเปื้อนอยู่ในน้ำ แล้วก็ในร่างกายของชาวบ้านด้วย ก็เลยถูกปิดไปชั่วชั่วคราวนะครับแต่ตอนนี้ก็ได้กลับมาเปิดแล้วอีกครั้งหนึ่งเขาคงจะทำระบบหรือว่าวิธีป้องกันไม่ให้สาร แร่สินแร่พวกนี้ ไปปนเปื้อนอยู่ในน้ำครับ ตอนนี้ก็กลับมาเปิดอีกครั้งแล้วนี่ก็คือเหมืองทองอัคราครับ
ครับผมตอนนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าตอนนี้เรากลับไปก่อนนะครับผมที่พักเพราะว่าเริ่มหิวข้าวแล้วไปเร็วเร็ว
ไป
เร็ว
หลังจากที่เราแวะดูเหมืองทองอัคราแล้วก็จะเดินทางต่อไปบ้านพักหลังเล็กๆในชุมชน ที่มีชื่อว่าบ้านวังสารเป็นบ้านที่ โอบล้อมด้วยภูเขา การปลูกพืชนานาพันธุ์ข้าวโพดปลูกอ้อยพืชเศรษฐกิจปลูกผักปลูกอะไรอีกมากมายอีกเยอะเลยครับ คนเราทำงานเหนื่อยๆถึงเวลาพักก็ต้องกลับบ้านมาอยู่กับธรรมชาติมาอยู่กับความเป็นจริง นี่ต้นมะขามที่คุณพ่อปลูกไว้เอาไว้ทำมะขามแช่อิ่มไว้ขาย และต้นมะละกอที่เต็มไปด้วยลูกสุกแทบกินไม่ทันและฟาร์มหมูที่คุณพ่อเลี้ยงไว้ไว้จำหน่ายแม่พันธุ์และลูกพันธุ์ ออกคอกหนึ่งก็หลายสิบตัวเลยทีเดียวครับ พอตกเย็นลงมา ถามว่าอยากกินอะไรดี ก็คงหนีไม่พ้นเมนูหมูกระทะอีกแล้วครับ เมนูนี้ง่ายๆ กินไปชิวๆไป ย่างข้าวโพดไปด้วย โอ้ยบรรยากาศโคตรชิล
อ่าตอนนี้ก็มาถึงบรรยากาศของแคมปิ้งในยามค่ำคืนนี้แล้วนะครับ
เป็นไงเป็นไง
สุดยอดที่บอกเลย
เป็นไงบ้าง
บรรยากาศสุดยอดมาก
อาณาจักรตรงนี้ของพ่อหมดเลย
ของพ่อทั้งหมด
ครับครับครับเนื้อที่พื้นที่ที่บ้านตอนนี้ก็ ร้อยตารางวากันแล้วกันเอาง่ายๆร้อยตารางวา
ร้อยตารางวา คุณพ่อทำอาชีพอะไรที่อยู่ที่นี่
อาชีพที่อยู่ตรงนี้
เดิมทีดีกว่าเดิมก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
เอาเดิมที เอาเดิมทีก็
ได้ข่าวว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นเจ้าของเหมืองทอง
ไม่ใช่
อะ
เคยทำงานที่เหมืองทองมากกว่า
ถ้าเคยทำงานที่เหมือง
อ๋อ
เคยเคยทำงานไม่ได้เป็นเจ้าของ
ทอง
นึกว่าเป็นเจ้าของเหมืองทองอัคอัคราใช่
เหมืองทอง
เออ
ไหมพ่อใช่ไหมชื่ออัครา
ถ้า ถ้าถ้าพูดไปแล้วก็เป็นรปภของบริษัท Rich Protection
เป็น เป็นลูก
ลูกอะไร ลูกจ้าง
ลูกอ๋อลูกจ้าง
เออโอ้โห
นึกว่าเป็นไอ้นี่ลูกเจ้าของ
มุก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 
คุณยังไงคุณเนี่ย
ลูกเจ้าของไอ้นี่
อ่า
มีมุก
เหมืองทอง
มีฝั่งมุกเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
มุกเฮฮากันไป
มีมีมีมุก
อ๋อ
มุกมุกตลก
เออ
คือจริงๆ
มุกตลกไม่ใช่ฝั่ง
จริงๆคุณพ่อเนี่ยเขาทำงานบริษัทนี้มาหลายสิบปีแล้ว
อ๋อหลายสิบปีแล้ว
สิบเอ็ดปี
แล้ว
สิบเอ็ดปี
แล้วก็ผม
นานมากแล้วนะเรามาถึงตรงนี้ มันมันมาช่วงประมาณสี่โมงแต่เรามาถ่ายทำจริงๆก็คือช่วงเวลา
พ่อ
ประมาณหนึ่งทุ่ม
เอาเอาเวลาตอนนี้เลย
ที่พ่อ พ่อสร้างหลักหลักฐานอะไรนี่นี่ได้ทุกวันนี้นี่เพราะว่า
แล้วเดี๋ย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 ว เมื่อกี้คุยเรื่องว่ามาถึงตอนเย็นแล้วเปลี่ยนเรื่องยังไงเนี่ย
ไม่เพราะว่าเหมืองทองหรือเปล่าเหมืองทอง ตก
ครับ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 
เหมืองทองเห็นป่ะบอกแล้ว
เด็ด
เออละละ
เออ
ตกดึก
อาชีพอาชีพพูดถึงอาชีพของพ่อเออก็
ตกดึก
อืม
ก็ถามก็ถามว่าอาชีพของพ่อ
รถ ขุดรถอะไรหยุดทำงาน
อืม
แต่คุณพ่อยังทำงานอยู่
โอ้ยัง
เป็นเป็นยามเป็นรปภ
อ๋อ
อ๋อคุณดูแลทุกการ
แอบไปขุด
ไม่ได้แอบ
คุณพ่อแอบไป
ไม่ได้แอบ
ไปขุดให้เขาเห็นเลย
ไม่พอเห็นเลยนี่
โอ้จะติดคุกไปตามตามกันนะเนี่ย
นึกว่าคุณพ่อแอบไปขุด
อันนี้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 เราหยอกกันนะครับเป็น
เออหยอกครับ
ครับครับครับ
เป็นเป็นแก๊งมุกฮาเฉยเล่นขำๆกัน
ครับ อย่า ก็
คือเมืองปิดมาก็เป็นเป็นรปภอยู่เออเป็นรปภอยู่
เมือง ครับเหมืองทองก็อยู่ไม่ไกลนะเหมืองทองอยู่ใกล้นี่เอง
ไม่ไกล
ห่างจากนี่ประมาณ
ไม่ไกล
อ่า
ไม่ถึงยี่สิบโลแล้วพ่อนะถึงไหม
สิบสิบสิบหกสิบเจ็ดโลประมาณนี้
สิบกิโลประมาณเฉลี่ยประมาณยี่สิบโลแล้วกัน
ครับ
ครับ
ครับครับ
และหลังจากนั้นพอคุณพ่อออกมา ออกมาจากเหมืองทองเรียบร้อยแล้วก็
ก็มามาประกอบธุรกิจ
ครับ
เฮ้ยจะเรียกธุรกิจหรือเปล่าวะเออครอบครัวนี่แหละเออทำมาหากินก็คือ
ครับ
ทั่วไปไป
เอ่อเกษตรกร
ครับเกษตรกร
เลี้ยงหมู
ครับ
เอ่อทำเห็ดฟาง
ครับ
รับจ้าง
รับจ้าง
เขาจ้างอะไรก็ที่เราทำไหวก็ได้ก็ไป
ครับ
เออร้อยหนึ่งร้อยครึ่งร้อยสี่ห้าห้าสิบเอาหมด
ครับ
อืมว่าแต่ว่ามา
และ และนอกจากนี้แล้วพ่อ
ครับ
นอกจากเลี้ยงหมูเลี้ยงเห็ดฟาง
ฟาง
หลักๆคือเห็ดฟางครับ
คุณคุณพ่อยังมีอาชีพเสริมอะไรไหม
น้ำปลา น้ำปลา
จะว่าเป็นอาชีพใหม่ไหม
น้ำปลา
ถือว่ายังไม่ใหม่นะพ่อนะ
มันมันมันใหม่แต่สำหรับ
ส
จะจะเป็นอาชีพก็ยังไม่ได้เพราะยังไม่ได้ขาย
ครับ อ่ายังไม่ใช่
ยังไม่
เอ
จำหน่ายดีกว่าพ่อไม่ใช่
ได้ขายไม่จำหน่าย
อ
จำหน่ายคือ
ถ้าว่าถ้าว่าถ้าเป็นอาชีพมันต้องมันมันต้อง
อยู่อยู่อยู่ในช่วงการทดลอง
ก็คือ
มีรายรับรายจ่ายแล้ว
ทดทดลองนะพ่อนะ
เขาเรียก
อ่า
ทดลองทดลอง
ว่าเป็นการผลิตน้ำปลาที่แบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ทดลองอยู่
เป็นสูตรของคุณพ่อเองใช่ไหม
ครับครับ ครับครับครับอำเภอวังโป่งยังไม่มีโรงงานผลิตน้ำปลานะครับ
คือเราอาจจะเป็นเจ้าแรกก็ได้พ่อใช่ไหม
ครับ มา
โอ้โหสาธุ
เออ
แล้วรสชาติความอร่อยความสะอาดรวมถึงกรรมวิธีการผลิตเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมใน อี พี สองเนาะ
อี พีสอง อี พี สองคือต่อแน่นอนใครอยากรู้เรื่องน้ำปลา
อ่า
หลายๆคนไม่รู้ว่าน้ำปลา
ไม่ควรพลาด
ผลิตจากอะไร
เอ๊ะหรือไปตักน้ำทะเลขึ้นมาแล้วมาแต่งกลิ่นใส่สีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ถ้า เอ อ ถ้าอยากรู้เนื้อหาที่
ใช่
ผมให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ คุณสามารถต่อยอดได้
ครับ
คุณต้องติดตามช่องผม
ใช
อี พี ที่ส่องของทริปเที่ยวเพชรบูรณ์และบึงกาฬ
ครับ
รับรองว่าคุณจะได้สาระแบบเต็มเปี่ยมแน่นอนแล้วก็
ของจริงของจริงอยู่
ของจริง
ของจริง
อ่า
ไม่ได้โม้
อยู่นี่ ของจริงอยู่นี่
ใช่โอเคสำหรับ อี พี นี้เราพักผ่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดินทางไป
พักผ่อน ครับ
บึงกาฬแล้วก็กลับมาแล้วก็ต้องมี
แล้ว
ครับ
ลงน้ำปลาเนี่ย
ยังไง
เห็นบอกว่าจะต้องมอบหน้าที่ให้พี่ดูแลใช่ไหม
สรุปแล้วกูจะต้องดันลูกหลานให้เป็นเถ้าแก่โรงน้ำปลา
คือ ลงน้ำปลานี่ก็คือ ผม <laughs> ผมยังไม่ได้อ่าสรุปนะครับแล้วก็
ไม่ อี พี อี พี หน้าเนี่ยใครจะถ่ายทำเห็นบอกว่า
อ๋อ อี พี หน้าโอ้ยเออผมลืมไป
อ๋อ
อี พี หน้าผมมีงานงานมันบุญว่ะ
งานบุญ
งานงานบุญงานบุญงานบุญ
เออบวชหรือแต่งก็ไม่รู้ ยังไม่รู้อีก
อืมมันคาบเกี่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปงานบุญแล้วกัน ไม่งานบุญงานแต่งเนี่ยผมสักอย่างเนี่ย
งั้นเอางี้
อ่ะพรุ่งทีหน้าผมเป็นพิธีกรแทนผม
อ่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้อีพีหน้า
พ่อโอเคไหม อี พี หน้าพิธีกรแทนผม
อีพีหน้าเดี๋ยวผมจะเป็นผู้ดำเนินการให้แทนน้องแบตแล้วกันในช่องแบตโหลดเตี้ยครับผม
นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไง ครับถ้าผมกลับมาทันก็มาเจอพ่อถ้ากลับไม่ทันก็คือไม่เจอผมเลย
ครับ ไม่เจอเลย
นะพ่อนะ
ครับสำหรับอี
โอเคนะ
พี นี้
เราก็
ก็ฝากกดไลค์
ขอบคุณ กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับ
กด subscribe ให้ช่อง
กดติดตาม
สั่นกระดิ่งด้วย
ครับ
จะได้ไม่ติดตามพลาด
ครับผม
คลิปต่อไป
ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้เราสามคนก็ต้องลา
ไปก่อน
ไปก่อนเนาะ
ไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
พบกันใหม่ใน อี พีหน้า
เออ ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อี พี นี้สวัสดีครับ
ครับผม